สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่อง NK สายล่าครับ วันนี้ มาซุ่มยิง นกกระจอกครับ คือมา ลองปืนเนาะ ลองเจ้ามินิครับ ลองเจ้ามินิสักหน่อย ลองเจ้ามินิ ว่ามันยังทำกลุ่มเหมือนเดิมหรือเปล่าเนาะ มาลองเป้าระยะประมาณสัก20กว่าเมตรได้ครับ ยิงนกเล่น ไม่มีอะไรทำเนาะมันเพราะว่าไม่ได้ออกไปไหน ยิงบริเวณรอบบ้านครับ เรามาดูกันดีกว่าครับ นกกระจอกมันเยอะครับ ก็เลย มาลองซ้อมเป้าสักหน่อย เจ้ามินิครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อย เนาะ มะขามต้นนี้มันเหมือนมันจะตายครับ เรามาเทสเล่นดู เรียบร้อยครับ ไอ้ที่ยิงไปก็จะเป็นนก กระจอกนะครับ ที่บ้านมันเยอะครับเยอะโคตรเยอะเลยมันชอบมากินข้าวปนกับไก่อะเนาะ เก็บมันไปทีละนิดครับมันเยอะจัดมาทำรังอยู่ตามต้นไม้แถวบ้านครับก็เลยลองยิงเป็นเป้าเนาะเทสมัน เล่นไป ลองลูก โคตรของโคตรเยอะเลยนะครับตอนเย็นนี่เจียวจ้าวเลย ลองเทสลูกไปเรื่อย มันค่ำหน่อยครับแสงไม่ค่อยมีเนาะ มุมกล้องก็แสงไม่ค่อยมีครับ ลองเทสกลุ่มไป ระยะไม่ไกลครับประมาณ22เมตร20เมตร ระยะโดยประมาณครับ มันเยอะเนาะก็เลยลอง เทสลูกไปด้วยเลย เทส เป้า ใกล้เกินครับตรงนี้ เรียบร้อยครับ นี่อากาศเริ่มมืดแล้วนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อย ก็ยิงไปหลายนัดแล้วเนาะ ก็ถือว่ายังแม่นอยู่ครับ แต่ระยะมันไม่ไกลมันก็โดนอยู่แล้วเนาะ ระยะประมาณ 20 กว่าเมตรได้ครับ ที่ยิงเนาะ กับนกกระจอกนะตัวเล็กๆเนาะมันก็ยังโดนเนาะถือว่า ได้ครับ แต่ระยะไกลๆ มันยังไม่มีตัวให้ไปเกาะให้เรา ลองเป้าดูเนาะ ก็มันก็ยัง ได้ครับ ถือว่าโอเคเนาะยิงเล่นตาม บ้านอย่างเงี้ยได้อยู่ พอได้ เหนี่ยวไกเล่นเนาะก็ฝากติดตามช่อง NK สายล่าด้วยนะครับ ติดตามคลิปต่อไปครับนานๆจะลงคลิปทีแต่ก็ลงบ่อยๆเนาะแต่ก็จะพยายามลงบ่อยๆครับ ให้ FC ได้ดูเนาะเดี๋ยวคลิป เดี๋ยวต่อไปก็จะ เปลี่ยนตัวทำประกอบตัวใหม่ขึ้นมาเนาะเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันผมก็ เดี๋ยวเอาให้โชว์ดีกว่า เดี๋ยวจะเอามาให้ดูเนาะว่าจะเล่นทำตัวไหนเนาะจะประกอบตัวไหนขึ้นมาเนาะโอเคครับฝากติดตามคลิปด้วยแล้วกัน โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ